สวัสดีครับวันนี้เราพามาชมนกป่าใหญ่ในเพชรบูรณ์นะจ๊ะวันนี้เลยนะครับเราอยู่บนยอดเขาเพชรบูรณ์นะครับนี่เลยแม่ ยอดเขาที่สูงที่สุดนะครับ ของจังหวัดเพชรบูรณ์แถวๆนี้เลยนะจ๊ะ นี่ครับนกป่าเขาป่าภูเขาใหญ่นะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับอาจารย์เตือนแล้วกันเดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักกับอาจารย์เตือนสวัสดีครับอาจารย์เตือน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ของอาจารย์เตือนมีวันนี้มีทั้งหมดนกมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ยที่บ้านนี่
30 กว่า
30 กว่านะมีทั้งนกต่อนกชำนกฝึก
เออ เออ
หลากหลายสไตล์นะ
อืม
แม่ลูกป่าร้อยนะครับนกป่าใหญ่ในเพชรบูรณ์ของเราเนี่ยนะครับ นี่นะครับแม่ภูเขาที่สูงๆนะจ๊ะนี่เลยนกส่วนมากก็ได้มาจากยอดเขาที่แถวบ้านเรานี่นะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวผมให้อาจารย์เตือนแนะนำด้วยกันว่าวันนี้มีทีเด็ดอะไรบ้างนะจ๊ะ อ่ะตัวเริ่มจากแนะนำเป็นนกอะไรครับตัวนี้
นกต่อ
ตัวนี้เป็นนกต่อเหรอ
เออ
เป็นนกกี่กุกเอ่ยอาจารย์
กุกเดียวกุกไอ้
กุก
หลิวเฟือง
อ๋อตัวนี้เป็นหลิวเฟืองเหรอ
เออ
เป็นไงบ้างครับติดเฉลยเฉลยดีไหมตัวนี้
ดีมากดีมาก
มาเดี๋ยวเราไปชมตัวที่สองเลยตัวนี้เป็นนกอะไรเอ่ยอาจารย์ เนี่ย
ดูอ่างสองกุก
ตัวนี้เป็นสองกุกคูอ่างเนอะ
เออเออ
แม่เป็นนกต่อเหมือนกันเหรอ
ไม่ต่อ
อ่ะตัวนี้นกฝึกนะ
นกฝึกนกฝึก เออ
อ่ะแล้วเรามาชมตัวต่อไปผ้าขาวๆเนี่ยเป็นนกอะไรเอ่ยอาจารย์ เนี่ย ตัวนี้เป็นนกอะไร
อ๋อตัวนี้นกต่อ
เหรอเป็นนกกี่กุกครับเนี่ยอาจารย์
เออ กุกเดียว
กุกเดียว
ลูกเชื้อ
อ๋อตัวนี้เป็น มีเชื้อลูกผสม
เออ
ก็คือว่าหมดบ้านนี่มีลูกผสมตัวนี้ตัวเดียว
ตัวเดียว
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลยตัวนี้เป็นนกอะไรครับ
สองกุกเหมือนกัน
ตัวนี้เป็นนกสองกุกเหรอ
เออ
แม่สวยจัดเลย
แต่ค่อนข้างยากอ่ะ
หืม
มันฝึกได้ทั้งนั้นนะเนี่ยพวกเนี้ยที่อยู่บ้านเนี่ยไม่ได้แต่ตัวใหม่ๆตัวนั้นตัวริมนั่นแหละ
เหรอ อ๋อนอกนั้นก็ฝึกได้หมดแล้ว
อันนี้ก็ ได้
อ่ะแล้วตัวนี้เป็นนกอะไรเอ่ยอาจารย์
ตัวนี้ก็นกฝึกแล้วฝึก
นกเริ่มฝึกนะเป็นนกกี่กุกครับเนี่ย
กุกเดียว
กุกเดียวเหรอ
กุกเดียวล้วนๆ
อือหือ
เพราะมากๆตัวนี้ ครับผมเราเล่นเราก็มีลูกเล่นพอสมควร
ตัวเนี้ยนะ
เออ ตัวนี้น่าเล่นนกต่อตัวนี้มันน่าเล่นที่ฝ่ายลุงบ้ามาต่อได้หนเดียวต่อมันได้ตัว
สวย ตัวไหนอ่ะ
เออนกใหม่ข้างบน
เหรอ อ่ะแล้วตัวนี้เป็นนกอะไรครับอาจารย์
มีนกใหม่
อ๋อตัวนี้นกใหม่อยู่นะ มาเดี๋ยวเราไปชมโซนข้างหลังกันเลยว่า
เออ
อ่ะมีนกอะไรบ้างอันนี้ก็นกใหม่นะผ้าเขียวๆนี่เนาะ
ใหม่ใหม่
ครับแล้วก็
นกใหม่
ข้างบนนี่ก็ใหม่
เออ
แล้วตัวนี้ครับเนี่ย
นี่นกเก่ากุกเดียว
ตัวนี้นกเก่ากุกเดียวเนาะ
เออ เราฝึกได้อย่างนั้นนะพวกนี้ถ้าฝึก
อ๋อเป็นนกฝึกได้แล้ว
ฝึกได้แล้ว
อ่ะแล้วตัวริมนี้เป็นนกอะไรเอ่ยอาจารย์
ตัวนี้นกต่อ
ตัวผ้าสีเทาๆเลยนะ
เออกุกเดียว
กุกเดียวเป็นนกต่อ
เออนกต่อนี่นกต่อ
เหรอ
ไอ้คำว่านกต่อมันต้องเล่นได้ตลอดเหรอ
ใช่ใช่
ขึ้นไปจะเสือกแล้วละมือก็เอาเลย
อ๋อ
เออ
ตัวนี้คือนกต่อเลย
เออนกต่อ
อืม คือเล่นได้ทั้งวัน
ได้ดิ
เหรอ มาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปทีเด็ดนะครับ แม่ ยอดเขาเพชรบูรณ์เราเองนะครับจ้ะเลยอ่ะแล้วตัวริมนี้เป็นอะไรของอาจารย์นี่ตัวในผ้าดำๆเนี่ย
นกใหม่
อ๋อนกใหม่เหรอ อ่ะแล้วก็พิเศษตัวนี้ยังไงเอ่ย
นี่สองกุก
สองกุก
อ่างสี่คำห้าคำ
อ่างสี่คำห้าคำ
เออ
สองกุกเหรอ
เออ
อ่างสี่ห้าคำ แม่คืออ่างสี่ห้าคำนะจ๊ะ อ่ะเราไปชมตัวต่อไปผ้าแดงนี่เป็นนกอะไรเอ่ยอาจารย์
นกต่อเหมือนกันแต่ยังรับรองไม่ได้ไงแต่ก็เล่นได้ว่าแต่ยังรับรองยังกับนกเก่าไม่ได้ใช่ไหม
เหรอ
ก็ติดนกหลายตัวมากันสี่ตัวห้าตัวแล้ว
อ๋อ
มันสองกุก
สองกุกก็เป็นนกต่อเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้รับประกันอย่างตัวเก่งๆ
เออ
อ่ะแล้วตัวนี้ที่อาจารย์จับเนี่ย
อ่าง
ฮะ
อ่าง
คูอ่าง
เอออ่างสองคำ
อ่างสองคำกี่นกกี่กุกครับเนี่ย
สองกุกเหมือนกัน
สองกุกเหมือนกัน
ทุกอ่างเนี่ยสองกุกหมดแปลกหรือเปล่า
อ๋อ
อ่างเนี่ย
ในป่าถิ่นเรานี่ถ้าคูอ่างเป็นสองกุกหมดเลย
เออเออ
ครับแม่ตัวหลังๆนี่เยอะแยะมากมายนะจ๊ะ
ตัวนี้ใหม่
อ๋อนี่ยังใหม่ๆนะดิ้นๆนะ ส่วนนี้คือนกที่เราต่อได้มาใหม่ๆทั้งนั้นเลย นี่ครับ มา
ตรงนี้ใหม่ๆ ตรงนี้ไม่ใหม่
อ๋ออันนี้ไม่ใหม่นี่ไม่ใหม่เก่า
เออ
อ๋ออันนี้เก่าแล้วกี่กุกครับเนี่ยเก่าๆเนี่ยปีกไหวเลยเนี่ย
กุกเดียวนะ
ปีกกากบาทเลยนะ
เออ กุกเดียว
กุกเดียวปีกกากบาท
เออ
นก อายุกรงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
2 ปี
2 ปีกว่า
เออ
เก่าแล้วอันนี้ปีกกากบาทนะจ๊ะ
ถ้ามันฝึกก็ฝึกได้หมดแล้ว
แล้วอย่างเงี้ยครับเนี่ยใหม่ๆเหรอ
ไม่ใหม่
อันนี้เก่าเหมือนกัน
เออเก่า กุกเดียว
กุกเดียว
พวกนี้กุกเดียวตรงนั้นเนี่ยที่อยู่เนี่ยแต่เนี่ยกุกเดียวทั้งหมด
ก็คือว่าในโซนนี้คือกุกเดียวหมดเลย
เออกุกเดียวทั้งหมด
แม่
ตรงนี้นกระยอง
ตัวไหนเอ่ย
นี่หนึ่งสองสามถ้าเมื่อ4-5 เดือนเนี่ย เคยมาผ่านมาไม่ลุงบ้านลุงปิดใช่ไหม ไปลูกก็อยู่ระยองเขาบอกนกจัง ขนไปเลยอ่ะ ไปต่อมันต่อได้20ตัวเสียงไม่ได้
เหรอ
ถ้าพวกนี้ค่อนข้างจะมีลูกเปลี่ยน
อ๋อนี่คือลูกเตือนนี่อยู่ระยอง
เออ
ก็พอดี ไปหาลูกเราเลยเอานกต่อเราไป
เออ
แล้วก็เลยไปต่อพวกนี้มา
เออ
อ๋อ ครับผม
นี่ลูกระยอง
อันนี้คือต่อได้มาจากระยองเลย
เออเนี่ยระยอง
เชื่องครับตัวนี้นะสวยนะตัวใหญ่นะนกระยองเลยเนาะ
ใหญ่กุกเดียวทั้งนั้นอ่ะพวกนี้
ใหญ่เนี่ยใหญ่ตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย
เออกุกเดียว
แม่ตัวจะเต็มกรงอยู่แล้วนี่ครับเนี่ยเลย
เออตัวไม่ค่อยเสียงไม่ค่อยเล็กอ่ะ
นี่เลยใหญ่ๆทั้งนั้นเนาะ
เออตรงนี้ แล้วตัวโน้นอีกตัวโน้นระยองนะห้า
นี่ก็ระยอง
หกตัวครับเรา
ต่อมาได้6ตัว
เออ
แม่ข้างหลังด้วยอีกมากมายนะครับ
ถ้า มันเป็นนก
แล้วผ้าเหลืองนะครับผ้าเหลืองเนี่ยก็นกต่อมาได้เหมือนกัน
ใหม่ ก็มาจากระยองอ่ะตัวนี้ไม่ใช่ตัวโน้นใช่
อ๋อ อ๋อผ้าแดงนี่ไม่ใช่
มันเรื่องพวกนี้นกระยอง
อืม
ลุงไม่โกหกอะสาบานให้ได้
อืม
ไม่ใช่มาแหกตาขายเงินนิดหน่อยเลย
ใช่ใช่ใช่
ก็มีความจริงก็ต้องพูดกันความจริง
ใช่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 ครับ
ไอ้ราคาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ว่าเพราะมากเพราะน้อยเหรอ
อ่าครับ
เพราะน้อยเราจะเอายังไงที่เพราะได้ไง
อืมใช่
มันก็ตามรูปแบบกันนะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ลุงไม่ได้ขายแพงเขาเนี่ย
นี่เลยอันนี้เป็นโซนนี้เป็นโซนนกระยองนะ
นกระยอง
แม่
ตัวนี้มันมาหัวขาวแล้วหลุดไปแล้วเนี่ย
หืม
ขาวบนนกกระบาลเลยเนี่ย หลุด
อ๋อ
หลุดแล้วซุ่ม ตามหลักมันขาวพระองค์อยู่ขนนั่นขนเครื่อง
อ๋อกระหม่อมแก้วเหรอ
เออ
อ๋อแต่ว่าหลุดไปแล้ว
หลุดแล้วมั้งหรือหมดอยู่ก็ไม่รู้
เนี่ย ตัวนี้ตัวใหญ่จังเลยนะ
ใหญ่ ค่อนข้างดีดีกว่านกกระยองลูกคัดมา
เหรอ
มันได้30-40ให้คนงานกินหมดเสียงไม่ได้เรามาไปไกลกันเนาะ
อืม
คัดหาเสียงก็พอ
คัดจาก30-40มาเอามาแค่6ตัว อืม
พอได้อะลุงคนเล่นอะเนาะ
อืมใช่ใช่ใช่
ก็ไม่มีอะไรอะก็มาข้ามจังหวัดไปทำอะไรก็เปลืองกงเปลืองข้าวไป
<laughs>
ค่อนข้างดีค่อนข้างดีดีกว่า
อ่าค่อนข้างดีดีกว่านะอันนี้เป็น
ตัวแดงนุ่นกัน ตัวนี้อ่ะมันมีเปลี่ยนมีหนุนเยอะเลยพวกนี้ก็มีแต่น้อย
อ่า ตัวไหนเอ่ย กรงแดงที่ว่าต่อป่าเพชรบูรณ์เหรอ อ๋อกรง
อ๋อแดงโน้นมันมาจากระยองไง โน่นอ่ะเนี่ยมันข้างๆหนู
อืม
นี่ก็มีเปลี่ยนมีหนุน
อ๋อคือมันคารมดี
เออ
อื
ต้องลม
ม
ตัวนี้ค่อนข้างมีกระลม
ตัวไหนเอ่ย
เนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ยองมีตัวนี้แล้วก็ไปแถวนี้
อ๋อคือตัวเนี้ยมีคารมดี
พวกนี้นกบนเขา
อืม
แต่ถามว่าเสียง ลงไอ้ยองแอกลงไม่ประขันเราก็รุ่นนี้แล้วเนาะ
อืม
ต้องมีอ่ะต้องมี
ต้องมีของดีอ่ะ
ต้องมี
ต้องมีดีในตัว นี่เลยครับหกขุนพลที่คัดมานะแม่อันนี้ไก่ซิลกี้ ไก่ดำ ไก่ดำขนปลุยนะจ๊ะนี่เลยขนนุ่มเหมือนขนหมาขนแมวนะจ๊ะอันนี้ แม่
แม่มันลำฟักนะมันมีขาวมีเทามีดำ
เหรอ
ลูกออกมา
อ๋อนี่ซิลกี้เนี่ยนะ
เดี๋ยวพ่อมันขาว พ่อมันขาว
อืม
เนี่ยกำลังฟักไข่เก้าใบ
อืม ครับ
เองอาจจะไม่ได้ยินมันแต่ค่อนข้างดีดีกว่า รุ่นลุงแล้วจะมาเอานกอีหลอกอีแหลกมาแขวนยังไง
ใช่ใช่ใช่
ลุงไม่กินนกเลยไง คือเสียงไม่ดีก็อย่าปล่อยเลยไม่ปล่อยเลย มันตื่นคนเฉยๆตามหลัก
ครับ
พวกนี้มันจะไม่หยุดวันทางวันก็ไม่หยุด มันหยุดก็หยุดก็หยุด
มาเดี๋ยวผมให้อาจารย์เตือนน้องมาจดฟังเสียงนกต่อดีกว่าว่าแต่ละตัวเสียงจะเพราะขนาดไหนนะจ๊ะมาเดี๋ยวเรามารับชมกันเลย มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนกเสียงเกล่งนะจ๊ะเสียงโต แม่ ตัวนี้เสียงพอนะตัวขวานะขึ้นดานดีจัง
เพราะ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 
ตัวข้างซ้ายนี่เป็นลูกผสมตัวเดียวที่ว่าทั้งบ้านเนี่ยที่อาจารย์ถือเนี่ยเป็นลูกผสม ตัวขวานี่เป็นลูกป่าหมดบ้านเลยคันนี้นะ ครับลูกผสมเสียงมันจะคือเครือหน่อย
เออ
นะลูกป่ามันจะใสๆ แม่นี่ครับ แม่ดูจัดเนอะเป็นนกกี่กุกครับเนี่ยคู่นี้
เออ กุกเดียว
กุกเดียวทั้งคู่เนอะ
เออ เดียว
แม่เดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลย มาแม่เราชมตัวต่อไปแล้วตัวนี้ดุจังเลยนะไล่จิกนะ จิกมับมับมับเลยตัวนี้ที่ว่าเป็นคู่อ่างเหรอ
เออกูว่า
แม่ไล่จิกอย่างเดียวนะครับ ชมตัวต่อไปกันเลย
เออเออเออ
แม่
ตื่นหาอะไรกัน
ตื่นเนอะ ก็เลยไม่คู นะครับนกภูเขาก็จะประมาณนี้ครับบางที แม่ อันนี้เป็นนกต่อเนอะ
เอาต่อ ลูกเปลี่ยนลูกหนุนเยอะตัวนี้
เนาะคารมเยอะ
เยอะเยอะ
แม่นกหลากหลายสไตล์นะจ๊ะ มาเดี๋ยวเรามาชมตัวต่อไปกันเลย
เดียวนี่
อ๋อตัวนี้กุกเดียวเหรอเสียงเล็กเนาะ
เออ อย่าง
แม่ วันนี้เราเนี่ยครับจะจวดนะแต่ละตัวนะวันนี้เราจะให้อาจารย์จด ดูแค่ไม่กี่ตัวนะเพราะว่ากรงมันหนักนะ
เออ
อาจารย์เราอายุเยอะแล้วเดี๋ยวจะถือกรงไม่ไหวนะครับ จดแค่ ดูนกแค่พอประมาณพอนะจ๊ะ นี่เลย
เออกุกเดียว
นี่ก็กุกเดียวใช่ไหมครับ จริงๆนกของเราในครูทุกตัวนะแต่ว่าผมจะไม่ ได้เอาจดทุกตัวนะเพราะว่า นี่ครับเดี๋ยวอาจารย์เขาจะถือกรงไม่ไหวนะอาจารย์เขาก็อายุเยอะแล้วนะครับ
เออ
เนี่ยแต่นกแต่ละตัวนี่ก็ ตัวจะจัดนะครับ แม่ หลากหลายสไตล์นะครับ เก่งๆนะครับ
และอ่างแน่ไม่โกหก
นะครับกรงมันหนักกรงมันหนักมา
เออ
จานเดี๋ยวเอากรงมาเก็บไม่ต้องจดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจานแกอายุเยอะแล้วนะครับ มานะครับเรียกรับสับครูเลยนะครับเสียงกลางๆนกต่อเก่งๆนะจ้าในวันนี้เลย นี่ครับเรียกอยู่นี่นะครับ นกหลากหลายสไตล์นะ
ปกติมันจะเพรียกขวางอะไรไม่รู้เรื่อง หลังบ้านหลังเบิร์ดของกูไงมันตื่น
ใช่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  นี่ครับ
มันกลุ่มเต็มที่นกพร้อมฝึกอย่างนั้นเนี่ยพวกระยอนมันก็พร้อมฝึก
ครับนกต่อของเรานี่มีหลากหลายสไตล์แบ่งหมดทุกตัว
เออ
เผื่อได้สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เนอะ
เออ
นี่เลย แม่นกหลากหลายสไตล์ มากมายนะครับ แม่
ตัวเนี้ย ถ้ารับรองเต็มที่มันต้องแบบนี้นะ แบบนั้นที่เพราะว่า เล่นได้ทั้งวันเช้ายันมืด
ใช่ ใช่
เดี๋ยวก็เรียกว่านกต่อนะนกเล่น
อ่า ใช่ นะครับ
จริงๆอ่ะพวกนี้มันฝึกได้หมดแล้วไง เนี่ยพร้อมได้เนี่ย แต่เนี่ยไอ้ สองกุกคนนี้มันเพราะมากสองกุกอย่างเสียงออก
ตัวขวางเหรอ
เออ
อ๋อขวางตัวนี้นะครับ
มันมีสองมีสามตัวเนี้ย
ส่วนมากอาจารย์นี่ไปต่อแถวไหนเอ่ย ไปต่อนกส่วนมากเราไปต่อตรงไหนเอ่ย
ก็บนเขานี่ไปทั่วแหละไปร่าง
บนเขาเนี่ยนะ
หลงไปหลงเปยวัดรับพุทธาไปหมดเลย
โอ้ เพราะว่าจริงๆของเรานี่เขาล้อมรอบนะ
เออ
นี่ครับนู่นเลย นู่นก็ภูเขาใหญ่นะครับนู่นก็ภูเขาใหญ่เนี่ยหลังต้นไม้นู่นภูเขาล้อมรอบเลยแล้วเราอยู่จุดสูงด้วยตัวเนี้ยนะ
เออ
ครับนกป่าสูงนะครับพูดง่ายๆว่านกป่าสูง
ป่าสูงทั้งหมด
จังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะครับนี่เลยมา
มีห้า
มีทั้งหมดกว่า30ชีวิต
เออว่า
<laughs> ใครอยากได้นกป่าสูงสนใจยังไงก็ทักกันเข้ามาได้นะ
เออเออ
ครับ แม่นกหลากหลายสไตล์นะ เผื่อท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับนกหลากหลายสไตล์นะ
เออ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แม่นกหลากหลายสไตล์นะ
แต่ถ้าพูดถึงมาตอนช่วงของเอา เห็นแล้วก็ อยากได้ทุกตัวดีกว่า ไม่มีที่เราก็แกะลูกแม่มาแล้วเล่นป่านี้แล้ว
<laughs> ใช่ของเราสุดยอดนะ
ลูกก็ต้อง
แม่
ค่อนข้างดีอ่ะ
เนี่ยนกต่อหลากหลายสไตล์นะ แม่